วอชิงตันดีซี นอกจากจะเป็นเมืองหลวงของประเทศ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของหน่วยงานบริหารงานหลายหน่วยงาน ที่สำคัญคือเป็นที่ทำงานของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา การเสด็จพระราชดำเนินเยือนวอชิงตันดีซี จึงเป็นที่สนใจของชาวอเมริกันทั้งประเทศ เพราะจะเป็นการพบกับผู้นำคนสำคัญของโลกในเวลานั้น
While the sun shines brightly at Washington Airport,
และนี่คือภาพ ข่าวจากสำนัก ข่าวต่างประเทศซึ่งถ่ายทอดบรรยากาศพิธีรับเสด็จ
an elaborate welcome is given to the King and Queen of Thailand.
ในนคร
For the thirty-two-year-old King Bhumibol Adulyadej, greeted by President Eisenhower,
วอชิงตันดีซี ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ
this is actually a kind of return home. He was born in Cambridge, Massachusetts, while his father was a student at Harvard Medical School. The welcoming ceremonies include a parade through the capital. The king heads a nation that has been closely allied with the United States, and he is also known as a jazz musician and composer. His queen, Sirikit, is one of the loveliest and most gracious of the world's first ladies. A happy visit for Asian friends.
ทำเนียบแบร์เฮาส์หลังนี้คือที่ประทับที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจัดถวาย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทำเนียบแบร์เฮาส์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดของประเทศไทยแด่ประธานาธิบดีไอเซนฮาว หลังเสวยพระกระยาหารกลางวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังสุสานแห่งชาติอาร์ลิงตัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเหรียญรามาธิบดีและทรงวางพวงมาลาเป็นการคารวะแด่วีรชนที่เสียชีวิตจากสงครามโลกและสงครามเกาหลี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังอนุสาวรีย์อับราฮัมลินคอล์นซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์วอชิงตันเป็นอนุสาวรีย์ที่มีความสูง สิบเก้า ฟุต ลินคอล์นอยู่ในอิริยาบถนั่งเก้าอี้ เสาดอริกแบบมีร่องทั้งหมด สามสิบหก ต้นเป็นตัวแทน สามสิบหก รัฐซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลินคอล์นเป็นประธานาธิบดี คืนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ประธานาธิบดีไอเซนฮาวได้จัดเลี้ยงพระกระยาหารค่ำถวายเป็นพระเกียรติที่ทำเนียบขาว ในงานเลี้ยงดังกล่าว ประธานาธิบดีไอเซนฮาวได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ Legion of Merit ชั้นจอมทัพ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานช้างศึกไทย ซึ่งสลักด้วยไม้สักปิดทองที่เท้าทั้งสี่แก่ประธานาธิบดีไอเซนฮาว และพระราชทานโต๊ะมุกเป็นของขวัญส่วนพระองค์อีกด้วย วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยังหอสมุดรัฐสภา พระองค์ได้ทอดพระเนตรห้องเก็บเอกสารทางราชการ และทางหอสมุดได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสำเนาสัญญาสัมพันธไมตรีและการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย ซึ่งคัดจากสัญญาที่ลงนามกันเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่มีขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย ในวันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องดนตรีแก่บรรณารักษ์เอลควีนซิมัมฟอร์ดในชุดเครื่องดนตรีดังกล่าวประกอบด้วย โทน รมนา ชิง จะเข้ สออู้ และสอด้วง ปัจจุบันเครื่องดนตรีพระราชทานทุกชิ้นยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีภายในหอสมุดแห่งนี้ รวมถึงต้นฉบับบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระองค์ทอดพระเนตรในวันนั้น
He gave the Library of Congress ten musical instruments from his country, and, and we've had them ever since here, and they're very, very beautiful. And it was a wonderful gesture because we have other musical instruments here, and we have a music division, and we have concerts here. He came here to the library, which he viewed as a very important center of culture in America, and gave us musical instruments for us to take care of, for the federal government to take care of, I think is a wonderful, wonderful, beautiful gesture that he did. Um, but we keep them in a very secure room, and it's also temperature and humidity controlled so that we can preserve them for a very long time for everybody to have access to, and so that they can see them when they come to visit.
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยังที่ประชุมร่วมรัฐสภา โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสความตอนหนึ่งเกี่ยวกับสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาที่ผูกพันกันมายาวนาน
Long desire to see
การ ช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นการช่วยให้ไทยได้บรรลุตามมุ่งหมายด้วยความภาคเพียรของตนเอง
and learn more of your country.
ทรงเห็นว่าหลักการอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์เห็นด้วยอย่างจริงจัง ดังที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระองค์ตรัสขอบคุณในความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ตั้งใจไว้ว่าประเทศไทยคงจะทำได้เองโดยไม่ต้องใช้ความช่วยเหลือนี้
Can only lead to one thing, mutual benefit. I thank you for your kind indulgence.
เมื่อพระราชดำรัสจบลง ชาวอเมริกันในรัฐสภาต่างยืนขึ้นปรบมือด้วยความชื่นชม รองประธานาธิบดีนิกสันซึ่งนั่งเป็นประธานณที่นั้นได้ลงจากที่นั่งตรงเข้ามาจับพระหัตถ์ถวายความยินดี ประธานสภาและคนสำคัญอื่นๆในรัฐสภาต่างก็กระทำตาม
ท่านทรงใช้ภาษาง่ายที่จับใจ นักการเมืองสหรัฐที่เป็นวุฒิสมาชิก เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การที่ประเทศไทยเนี่ยแสดงถึงคุณค่า ความนิยม ของเรื่องเสรีภาพเนี่ยก็เป็นการแสดง ถึงความที่เรามีมาตรฐาน มี จิตสำนึกในเรื่องความสำคัญของเสรีภาพเนี่ยไม่ยิ่งหย่อน ไปกว่ามหาอำนาจเช่นสหรัฐ ดังนั้นการแสดงสุนทรพจน์อย่างน่า ประทับใจยิ่งเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นพระปรีชาสามารถโดยแท้
หลังเสวยพระกระยาหารกลางวัน ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังเมาท์เวอร์นอน บ้านเกิดของอดีตประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา จอร์จ วอชิงตัน ทรงวางพวงมาลาที่สุสานจอร์จ วอชิงตัน และทอดพระเนตรบริเวณต่างๆของบ้าน บ้านของประธานาธิบดีจอร์จ วอชิงตัน ที่เมาท์เวอร์นอน เป็นหนึ่งในสถานที่กว่า แปดหมื่น แห่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ ในสมัยที่จอร์จ วอชิงตันอาศัยอยู่นั้น เขาได้วางผังบริเวณและพัฒนาพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย เอเคอร์ เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีสวนไม้ผล สนามหญ้า ป่าไม้ และทางเดิน รวมทั้งศาลาท่าน้ำริมแม่น้ำโปโตแมก หลังการเสด็จพระราชดำเนินเยือนวอชิงตันดีซี วันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังรัฐเวอร์จิเนีย สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สองแห่งในรัฐนี้ ที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนเป็นการส่วนพระองค์ก็คือ เมืองวิลเลียมสเบิร์กและเมืองเจมส์ทาวน์ ปัจจุบันเมืองเจมส์ทาวน์เป็นอุทยานประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งที่จำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอังกฤษที่เพิ่งอพยพเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา ทุกอย่างภายในเจมส์ทาวน์ยังคงได้รับการบูรณะให้เหมือนชุมชนเมื่อ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมา เนื่องจากวันนั้นเป็นการเสด็จพระราชดำเนินแบบเป็นการส่วนพระองค์จึงมีสื่อมวลชนติดตามมาทำข่าวจำนวนไม่มากนัก แต่นักข่าวท้องถิ่นคนนี้คือสื่อมวลชนไม่กี่คนที่ได้ติดตามบันทึกภาพและเขียนข่าวลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเมือง แม้เรื่องราวจะผ่านมานานกว่า ห้าสิบ ปี เขายังคงจดจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้เป็นอย่างดี
There was a time when lots of heads of state would come through Williamsburg. Uh, the king and queen were more relaxed than most. They were more natural. They were more themselves. Uh, when they were in Williamsburg, uh, in a carriage ride, or when they stopped to go to a building, um, people would stop and look at them and, and applaud, just politely applaud. Every time he was out in public, in Williamsburg and at Jamestown, he had his camera with him, and he'd be taking pictures of the Queen, not the sightseeing. <laughs> But that was a, that was a marvelous experience to watch them just enjoy themselves being normal young people in love. My news story says here, lovely Thai queen stuns Williamsburg.
จากเมืองเจมส์ทาวน์วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังรัฐสภาของเมืองโคโลเนียนวิลเลียมสเบิร์ก เมืองวิลเลียมสเบิร์กเคยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของรัฐเวอร์จิเนีย เป็นหนึ่งใน สิบสาม รัฐที่อังกฤษเข้ามาจับจองเป็นอาณานิคมแห่งแรกของอเมริกา ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จอห์น ดีร็อกกี้เฟลเลอร์ มหาเศรษฐีของอเมริกา ได้เห็นความทรุดโทรมของวิลเลียมสเบิร์ก จึงบริจาคเงินประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ในขณะนั้น สำหรับบูรณะเมืองให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับอดีตในยุคศตวรรษที่ สิบแปด ให้มากที่สุด เพื่อให้ชาวอเมริกันรุ่นหลังได้มาศึกษาถึงมรดกอันยิ่งใหญ่แห่งเสรีภาพที่เมืองนี้ เอกสารชิ้นนี้คือเอกสารบันทึกเบื้องหลังการเตรียมการรับเสด็จพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีจากประเทศไทยที่หอจดหมายเหตุของเมืองยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีแม้เวลาจะผ่านมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม